เมนูวันนี้จ้า นี่ บะหมี่หมูเด้งลูกชิ้นยักษ์จ้ะพี่น้อง มาเชิญสวบกันได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาเร็ว มาแล้วจ้ะพบกับแพรวานี่ โอ้โห วันนี้เป็นบะหมี่แห้งโอ้กระเด็นสาซีเลย เป็นบะหมี่แห้งที่ฉันทำเองนะ ใส่หมูเด้ง ก็มีลูกชิ้นยักษ์จ้ะ มาพี่น้อง จานใหญ่มากนะ จะกากหมูเจียวเองหอมๆเลยจ้ะ ใครอยากกินก็เชิญเด้อ มาจ้ะ ลงมือ อืม อร่อย ดี คำใหญ่ อืม หมู หมูเด้งจ้ะ หอมน้ำมันหมูกากหมูเจียวมาก กระเทียมเจียว อืม อืม ลูกชิ้น โคตรดี สมก็อยาก ขออภัยคนดูตอนดึกนะ อร่อยจริง บะหมี่แห้งเนี่ยทำง่ายมาก กากหมู กากหมูเจียว อือหือ ตาขวางไทยคุณกระบาล ขัดขวางทุกอย่างเลยเดี๋ยว เวลาถ่ายคลิปเวลาพากย์เสียงก็ เสียงดัง เวลาถ่ายคลิปไม่พากย์เสียงก็ ชนกล้อง เบรก คำสุดท้ายจ้ะ อืม อืม พิเศษ บะหมี่สามก้อน ใครหิวก็ไปทำจ้ะหาซื้อปากคัง อันนี้ฉันทำเองจ้ะนี่ อันนี้จะกินต่อให้หมดจ้ะ แต่คลิปมันจะยาวพูดไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ